ใช่ป่ะ
ครับช่วงนี้จะเป็นการจดเทปจดไฟ เป็น
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีชื่อของ ครับตอนนี้ขึ้นมาแล้วหลวงพ่อเตี้ยคุ้มครองปกป้องให้บรรดาพี่น้องทุกคนที่มาร่วมงาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จงปลอดจากเชื้อโควิด สิบเก้า ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สมความสมประสงค์
เวลายิ้มหวานยิ้มสวยอะค่ะ
คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
มาพูดคุยกันเร็วแต่งหน้าเสร็จแล้ว
ด้วยบารมีของหลวงพ่อเตี้ยนะคุ้มครอง ให้บรรดาพี่น้องทุกคนนั้นนะจงได้รับแต่ความสุขความเจริญ มีความร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐียิ่งยิ่งขึ้นไป ครับช่วงนี้คงจะมอบหน้าที่ตรงนี้ให้กับทีมงานสองเทพบุตรสุดที่รัก ลิเกชื่อดังจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ ทดลองเสียง แล้วก็ระบบ ต่างๆขอเชิญครับ
อืม ยิ้มหวานไม่ได้ค่ะ กินอะไรไปเยอะเลยเมื่อกี้นี้ติดฟันเต็มเลย โอ้ย อะไรแป๊ะ ใช่เนาะ แล้วก็ แล้วก็โน้ตแล้วก็โน้ต ไอยเอาเออแล้วก็ใส่อันนี้ของพี่โอ๊ต พี่น่ารักจังเออ อืม หลงคือ มายากเหรอพี่ สวัสดีทุกคนนะคะ จานเอาต้มหู สวยจังเลยค่ะ <laughs> ขอต้มหูเอ้ยขอแป้นหน่อย
เออว่าจะซื้อแป้งที่ ที่อะไรนะ สีสมัยอ่ะ ขายเป็นโหลอ่ะ
ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนคู่ อันนี้ดีกว่า สวัสดีทุกคนนะคะ มาให้หนูอันหนึ่ง พูดคุยกันได้
สวัสดีค่ะ
ออกปะเนี่ยเล่นปะเนี่ย ออกใคร อ่าแป๊บออกกับหนูนะคะ แป๊บออกกับหนูนะคะวันนี้นะคะทุกคน ออกไม่ไม่ช้ามากกว่านี้ไม่ช้ามาก
เอาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้โหเอาแล้ว
ต่อพี่โน่แหละ
ก็เลยก็ เบียร์เปรี้ยว ห้าร้อยกว่า
ไม่ต้องขีดเผื่อค่ะ ใส่ สวยจะตายไม่ใส่ น้อยๆเนี่ย
ไม่เอา
หนูเลย พี่นัทเลยคนเดียว
ซื้อกรอบพี่เหมียวเผื่อพี่ด้วย <laughs> ได้เลยค่ะ ออกกี่ทุ่ม ออกออกไม่ดึกอะค่ะวันนี้แต่ว่าไม่ไม่ไม่รู้ว่าออกกี่ทุ่ม สวัสดีคนสวย ขอบคุณค่ะพี่ไก่ใกล้ลุงงานวัดตะพังสามคืนยังมีอยู่ไหม ไม่ไม่รู้เลยค่ะ ต้องรอในเพจสองเทพบุตรนะคะ
ของใครอ่ะข้างบนอ่ะมาใหม่เหรอ
ของพี่โอ๊ต
อ๋อเพราะว่าเธอไม่ค่อยทำแบบ
อืมฉันไม่ทำ
เราก็ไม่ทำเลย
แต่ขอซื้อน้ำไม่มี
เต็มไปหมดเนี่ยในเนี้ย
มึงมาในป่าปะ
ใช่ พอความคิดถึงค่ะพี่แป๊บทีเล่นที่สุพรรณค่ะ สุพรรณบุรีค่ะ คนข้างหลังงามมากอื
ใครอ่ะ
มพี่พี่เขาพี่เขา
ค่ะ หนูงามตลอดแหละ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ มาพูดคุยกันได้ตอนนี้ เพราะว่าหนูแต่งหน้าเสร็จแล้ว
มึงใส่ยางบนรถยังอ่ะ
อืม
ใส่ได้ ไม่ต้องไปสูนมันใส่ได้
เหรอ
ดูดึงสองอันเลยอะ ไปเลยอ่ะ เออแล้วมันเอาไปเลยของกูอ่ะ
เออ ของกูให้พี่จันดึงออกดึงลงมา
ยังดีที่เห็นไง กูไปเลยจ้ะ
แต่งหน้าได้สวยมากจ้าขอบคุณค่ะ กินเม็ดทานตะวันพี่พรดีกว่า นัดกับแอนจะไปวัดจำปาสรุปงานยกเลิกเหรอ ไม่ไม่รู้เลยค่ะแม่พาไม่มั่นใจไม่รู้เลยหนูอะ หนูไม่รู้เลย เดี๋ยวอีกแป๊บนึงหนูก็จะไปรำแล้วนะทุกคนมาคุยกันตอนนี้ได้ มีขยะวะพี่อัน มาพูดคุยกันตอนนี้เดี๋ยว
นี่ก็ได้นี่
แต่งหน้าเสร็จไวเหรอกี่โมงเนี่ย พี่ป่านขอบคุณค่ะ มีงานที่ชัยนาทบ้างไหมหนูไม่รู้เลย ต้องดูในเพจ นะคะ วันนี้แต่งหน้าสวยมากเหรอ
ไม่ไปเอากุญแจมาดิไปเอาชุด ชุดฮีโร่เหรอ
พูดคุยกันได้อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปรำแล้วค่ะ พี่ชายออกใครบัว ออกกับหนู ใช่ไหม ต่อพี่โน่มั้ง พี่ชาดออกกับหนูนะคะแป๊บออกกับหนูค่ะวันนี้ <laughs> สวัสดีทุกคนเลยนะคะตอนนี้แต่งหน้าเสร็จแล้ว รอ รอไปรำตอนสองทุ่ม ชอบแก้มปุยน่ารักมากลูก <laughs> จ้ะมันเปียกเนี่ยเปียก เนี่ย นายมาไหมจ๊ะไม่รู้เลยค่ะยังไม่เจอยังไม่เห็น คงไลฟ์สดแหละค่ะแม่เมาส์น่าจะเหมือนเดิมแหละ
ติดน้ำวิกันยาเก็บไป
ดูแล้วหนึ่งบอก สวัสดีค่ะแม่จงรัก หนูอะ เสียดายเนอะพี่แอนไม่งั้นได้เจอกันแล้วในวันเนี้ย วันนี้รับบท <laughs> วันเพ็ญค่ะวันเพ็ญ
อย่ายุหนูนะ
พี่นัตตี้ไม่รู้ค่ะ พี่โน่มั้ง ไม่พี่โน่ก็พี่แน็กแต่ว่าพี่พี่ชัดออกกับหนูแป๊บออกกับหนู เอาเวนออกไม่ทัน ไม่เป็นไรพี่แอนวันหลังวันหลัง เน็ต มันของเนี่ยพี่จ๋าของมีแต่เนี่ยอย่าหนาหนาแบบเนี้ย เนี่ยหนา
ตังค์เดี๋ยวคิดตังค์ก็ได้ ห้าร้อย
สวัสดีครับนางเอก <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก็จะไปละ ชอบกินไหมคะตะวันเหรอเดี๋ยววันหลังไปป่ะ <laughs> ชอบค่ะ สวัสดีค่ะ อะไรนะ ที่ชาร์จอะไรนะ สีทาปาก ได้ยินว่าที่ชาร์จแบต แม่อยู่ไหน อยู่นี่จ้า
เอายืมเข็มแม่หน่อย ยืมเข็มหน่อยบอกแม่
สีส้มมันนั้นเหรอ พี่โน้ตอันนั้นเหรอ
บอก ยืมเข็มหน่อย
แป๊บนึงหาก่อน อยู่ไหนวะ เดี๋ยวละ เจอแต่ฝาไว้เปล่า แป๊บนึงหาก่อน ไหนวะ ตาดีแดดีแดว ตาดีแดดีแด ดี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 ดิว ดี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 ไม่เจอว่ะ เจอแล้ว อ่ะ สวัสดีครับทุกคนนะครับ เก้าปีคิดถึงพี่จุ๊บแจงจุงเบย สวยจังปุยขอบคุณค่ะ หนูไม่เคยกินสีเหลือง เออ พอดีว่าเออว่ะอันนี้นี่ว่าสีเหลือง เขาบอกว่าพี่ก็ชอบกินแต่พี่ชอบกินสีเหลือง เอ๊ะเก็บเก็บอันนี้ก็สีเหลืองพี่ ไม่รู้ว่าพี่กินอยู่สีอะไร มีใครไปบ้างเนี่ย คุณแม่ คุณแม่นำนะเดี๋ยวหนูอยู่ฝั่งหนู ถวายมือ ถวายมืออ่ะ ไม่ใช่ที่นู่นอ่ะ คุณแม่อยู่ฝั่งบูนะ นางเอกคนสวยของพี่โน่จับมือกันไปตลอดนะคะ <laughs> จับมือกันไปไหนดี อะไร ค่ะแม่จงรักคิดถึงแม่แม่จงรักมากๆเลยนะคะ ขอบคุณรางวัลด้วยนะคะที่ฝากแม่มามาให้หนู
คือมาทาลิปแล้วก็มากิน
เออ กูก็กิน
เลอะไปหมด
ไม่หวั่น มีหวั่นค่ะ
สิบนาทีนะครับเวลามีสิบนาทีนะ
จ้า จ้า
น่ะแบบนั้นอ่ะ
มีสิบนาทีเวลาไหมสิบนาที
จ้าจ้าจ้า ลุงโสชอบกดดัน อ๋อ น่าจะมีค่ะ ยังไม่ได้บอกอ่ะพี่ ยังไม่เจอเลย เจอแล้วล่ะ แต่ว่าไม่ได้คุย พี่เอ็มคิดถึงมากเลยพี่เอ็มโบ คิดถึงอ่ะ พี่ดังแล้วอ่ะโอ้โห ห้ามลืมน้องนะ สบายแล้วพี่เอ็มอ่ะ
เราต้องมีโปรโมชั่น เออไม่ได้ต้องมีโปรโมชั่นไงผมลองกินดูสิอะไรเนี่ยน้องก็
น้องให้ฟังหน่อยครับ พี่เอ็มเอาจริงเนี่ย ถึงพี่สุดที่รักปานดวงใจ เพลงนี้ของมอบให้ ถึงแม้พี่ไม่อยากฟัง ทนฝืนใจหน่อยไม่บ่อยแม้เพียงสักครั้ง น้องกระซิบเสียง เศร้า ที่จะมาฟังเพลงนี้ จำเนื้อได้แค่เนี้ย ฝ่าพี่เขาขอมาพี่เอ็ม จำเนื้อได้แค่นี้พี่เอ็ม ได้เหมือนเดิม อืม ขอบคุณพี่เอ็ม คิดถึงนะคะพี่สู้ๆนะ สบายแล้ว <laughs> กินแล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ บีผู้ชายไหนชุดอะไรไปรำ ผู้ชายด้วยปะ ไม่แล้วที่ไปรำเนี่ยไม่ต้องใช่ไหมผู้ชาย ทุ่งนางคอยร้องไงอ่ะลืมแล้วอ่ะ ขึ้นยังไงอ่ะทุ่งนางคอยลืม ทุ่งนางคอยเหรอ ใครขอเพลงอะไร บอกเพลงบอกเนื้อขึ้นต้นด้วย จำไม่ได้ ความจำไม่ดีแล้วหมวยไปไหนน่ะ <laughs> ได้ดูหนูปุยหน้าเวทีแล้วโอ้ ขอบคุณนะคะมาดูลิเก โอ้โหคุณแม่ไวว่ะ พี่ด่านมาเราต้องใส่ชุดละ เอาเลยค่ะ เจอกันไม่ได้เอาปะเนี้ย ไม่เจอ เสร็จยัง ทำไมเย็บอย่างนั้นน่ะ
น้องไม่เจ็บอุ้ย
เออ เสร็จยัง เดี๋ยวใส่ชุดแป๊บหนึ่งนะ มายัง เย็บอะไร พี่จานติด ติดชายเลย เอาข้างข้ามาติด แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ใส่ชุดแป๊บหนึ่ง ฟ้า เปลี่ยนตอนเล่นลิเก คุณชายว่าแก ไปรำแล้วนะทุกคน ยังไง ไปดอดูในไลฟ์สดของสองเทพบุตรสุดที่รักนะคะงั้นหนูไปรำก่อนนะคะ บ๊ายบาย